กองทัพรัสเซียใช้มิสไซล์ยิงโจมตีเข้าใส่กรุงเคียฟประเทศยูเครนการสู้รบกันในยูเครนยังคงดำเนินต่อไป สวัสดีครับท่านผู้ฟังทุกท่านวันนี้สองกันยายนสองพันยี่สิบสี่ แหล่งข่าวของยูเครนได้รายงานว่าในเช้าวันนี้กองทัพรัสเซียได้ใช้มิสไซล์ยิงโจมตีเข้าใส่กรุงเคียฟประเทศยูเครน เหตุการณ์เกิดขึ้นในช่วงเช้ามืดของวันนี้สองกันยายนสองพันยี่สิบสี่ ในระหว่างที่กองทัพรัสเซียใช้มิสไซล์ยิงโจมตีเข้าไปยังกรุงเคียฟนั้น หน่วยต่อต้านอากาศยานของยูเครนได้ทำการยิงสกัดกั้นมิสไซล์ของรัสเซียทำให้เกิดการระเบิดบนท้องฟ้าหลังจากนั้นมีรายงานว่าชิ้นส่วนของมิสไซล์นั้นได้ร่วงหล่นใส่บริเวณ เครื่องทำความร้อนภายในมหาวิทยาลัยแห่งหนึ่งในเคียฟ หน่วยบริการฉุกเฉินของยูเครนได้เข้าทำการควบคุมเพลิงที่ลุกไหม้จากการที่ชิ้นส่วนของมิสไซล์ร่วงหล่นใส่พื้นที่ดังกล่าวและสามารถควบคุมเพลิงไว้ได้แล้ว แหล่งข่าวเคียฟโพสต์ของยูเครนได้รายงานว่ากองทัพรัสเซียยิงโจมตีเข้าไปยัง กรุงเคียฟ ในช่วงเช้าของวันนี้ หนึ่งชั่วโมงก่อนที่เด็กๆจะตื่นไปโรงเรียนวันนี้เป็นวันแรกที่เด็กๆจะไปโรงเรียนครับ และมีรายงานด้วยว่าพื้นที่อื่นๆก็ได้รับผลกระทบจากการที่กองทัพรัสเซียยิงโจมตีเข้าใส่ภูมิภาคเคียฟเช่นกันครับ เมื่อวานนี้หนึ่งกันยายนสองพันยี่สิบสี่กองทัพรัสเซีย ก็ได้โจมตีภูมิภาคเคียฟประเทศยูเครนด้วยเช่นกัน ในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมากองทัพรัสเซียโจมตีภูมิภาคเคียฟรวมทั้งคาคิฟอย่างต่อเนื่อง สิ่งนี้ที่เห็นว่าอาจจะเป็นไปได้ว่ากองทัพรัสเซียจะกลับมาพุ่งเป้าโจมตีเมืองสำคัญของยูเครนอีกครั้งหนึ่ง จริงๆแล้วมีการโจมตีทุกวันทุกวันครับแต่ดูเหมือนว่าเป้าหมายภูมิภาคเคียฟนั้นก็เป็นเป้าหมายที่เวลานี้คาดว่ากองทัพรัสเซียจะพุ่งเป้าโจมตีที่นั่น ยูเครนเองก็ยังคงมีความต้องการระบบต้านอากาศยานขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานซึ่งเวลานี้แอดมินคิดว่า อาจจะไม่เพียงพอที่จะรับมือการโจมตีจากกองทัพรัสเซียครับ ดังนั้นความต้องการระบบป้องกันภัยทางอากาศของยูเครนก็ยังคงต้องการต่อไปเพื่อที่จะให้ มีเพียงพอสำหรับปกป้องน่านฟ้าของยูเครนปกป้องชีวิตและทรัพย์สินพลเรือนของยูเครน จากการที่ถูกกองทัพรัสเซียใช้มิสไซล์เข้าทำการโจมตียูเครน เมื่อวานและวันก่อนๆกองทัพรัสเซียก็ได้ใช้มิสไซล์รุ่น เอ็กซ์ หนึ่งศูนย์หนึ่ง และ เค เอ็น ยี่สิบสาม เค เอ็น ยี่สิบสาม นั่นก็คือคินซันครับ ตามการรายงานได้ระบุว่าคินซันนี้ก็มีประสิทธิภาพค่อนข้างสูงและกองทัพรัสเซียก็ยังคงใช้คินซันเข้าทำการโจมตียูเครนจากระยะไกล เครื่องบินของกองทัพรัสเซียก็จอดกระจัดกระจายอยู่ห่างไกลจากพื้นที่ชายแดนยูเครนรัสเซียพอสมควรครับ หลังจากบินเข้ามาใกล้ ในวิถีที่จะสามารถปล่อยมิสไซล์ได้และปลอดภัยสำหรับเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียก็จะทำการปล่อยมิสไซล์โจมตียูเครน สิ่งนี้เองครับ ยูเครนนอกจากต้องการที่จะมีระบบป้องกันภัยทางอากาศที่มากขึ้นเพื่อป้องกันการโจมตีจากรัสเซีย ยูเครนยังคงมีความประสงค์เป็นอย่างมาก ที่จะขอให้ประเทศพันธมิตรของยูเครนอนุญาตให้ยูเครนใช้ขีปนาวุธที่มีความแม่นยำสูงเข้าทำการโจมตีสนามบินทางทหารของกองทัพรัสเซีย ซึ่งเป็นสนามบินที่มีการจอดเครื่องบินรบของกองทัพรัสเซียที่คอยติดตั้งมิสไซล์ติดตั้งระเบิดนำวิถีเข้ามาโจมตียูเครน ยูเครนต้องการโจมตีสนามบินเหล่านั้นครับ ดังนั้นเวลานี้ยูเครนก็ยังคงมีความหวังและมีความเพียรพยายามที่จะ ขอประเทศพันธมิตรให้อนุมัติให้ยูเครนโจมตีสนามบินทางทหารของกองทัพรัสเซียได้ สิ่งที่เกิดขึ้นในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาเมื่อวานนี้และวันนี้ แอดมินสังเกตเห็นว่ามันก็มีสิ่งที่คล้ายๆกันครับสำหรับยูเครนนั้นยูเครนใช้โดรนคามิกาเซ่เข้าไปทำการโจมตีโครงสร้างพื้นฐานที่เป็นแหล่งสนับสนุนด้านการเงินให้กับกองทัพรัสเซีย เช่นคลังน้ำมัน สถานีจ่ายแก๊ส แต่การโจมตีเหล่านี้ยูเครนได้ใช้โดรนครับ ซึ่งจะแตกต่างจากกองทัพรัสเซีย ที่ใช้มิสไซล์ ballistic missile มิสไซล์ที่มีชื่อว่าคินซัน และมิสไซล์รุ่นอื่นๆ เข้าทำการโจมตียูเครนจากระยะไกล เมื่อเปรียบเทียบมิสไซล์กับโดรนนั้น ประสิทธิภาพของมันค่อนข้างที่จะมีความแตกต่างกันเป็นอย่างสูงครับสำหรับอานุภาพในการเข้าโจมตีเป้าหมาย หรือแม้กระทั่ง เมื่อระบบป้องกันภัยทางอากาศสามารถสกัดกั้นมันไว้ได้บนท้องฟ้า ชิ้นส่วนของมัน ชิ้นส่วนของมิสไซล์ก็มีอันตรายมากกว่าโดรนครับ แต่ถ้าสกัดมิสไซล์ไม่ได้ มันก็สร้างความเสียหายเป็นวงกว้างให้กับพื้นที่ที่มิสไซล์พุ่งทะยานเข้าใส่ ที่ฝั่งเมืองเบลโกรด ประเทศรัสเซีย ในช่วงค่ำคืนที่ผ่านมาและในช่วงเช้าของวันนี้ก็มีรายงานว่า ระบบป้องกันภัยทางอากาศของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานออกจากฐาน เพื่อทำการสกัดกั้นอากาศยานไร้คนขับที่บินเข้าไปในพื้นที่เบลโกรด มีรายงานว่าขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานของกองทัพรัสเซียได้พุ่งทะยานกระทบกับอากาศยานไร้คนขับในเบลโกรด หลังจากที่มันเกิดการระเบิดบนท้องฟ้าอากาศแล้ว มีรายงานว่าชิ้นส่วนของขีปนาวุธต่อต้านอากาศยานได้ร่วงหล่นใส่อาคารแห่งหนึ่งในเมืองเบลโกรด ในช่วงที่ผ่านมาเมืองเบลโกรดประเทศรัสเซียนั้นเป็นเมืองที่กองทัพรัสเซียได้มีการติดตั้งขีปนาวุธต่อต้านอากาศยาน เอส สามร้อย และกองทัพรัสเซียมักจะโจมตีเข้าใส่พื้นที่จังหวัดคาคิฟประเทศยูเครน โดยที่ฐานปฏิบัติการโจมตีของกองทัพรัสเซียนั้นตั้งอยู่ในพื้นที่เมืองเบลโกรด สมรภูมิการสู้รบในพื้นที่จังหวัดคาคิฟทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ของคาคิฟ ซึ่งมีพื้นที่ ชายแดนติดกับประเทศรัสเซียนั้นมีรายงานว่าการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับ แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพทหารยูเครนได้ทำการเปิดฉากปะทะกับทหารรัสเซียจากระยะไกล จากภาพที่แหล่งข่าวทางทหารยูเครนได้เปิดเผยนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าระยะห่างกันจะอยู่ที่ประมาณ สองถึงสามร้อย เมตรเท่านั้นเองครับหรืออาจจะไม่เกิน สี่ร้อย เมตร พื้นที่ที่มีการเปิดฉากปะทะกันตามคลิปภาพนี้ตามการรายงานได้ระบุว่าอยู่ในหมู่บ้านลิปซี่ จังหวัดคาคิฟประเทศยูเครนการสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไปครับการสู้รบกันมีทั้งแบบ ใกล้ๆมากครับมีการเปิดฉากยิงปะทะกัน ในระยะหลักสิบเมตรก็มี ยี่สิบ เมตร สามสิบ เมตร ห้าสิบ เมตร หนึ่งร้อย เมตร สองร้อย เมตร แล้วแต่สถานการณ์ว่าสามารถไปใกล้ๆกับฝ่ายตรงข้ามได้มากแค่ไหนหรือว่าเป็นการตั้งรับในพื้นที่ตั้งรับ จากคลิปภาพที่แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยนั้นดูเหมือนว่าทหารยูเครนกำลังตั้งรับในพื้นที่หลุมบังเกอร์ที่สร้างขึ้นมาครับสมรภูมิการสู้รบตรงนี้เรียกได้ว่าก็ดุเดือดไม่แพ้กับที่อื่นๆครับ สมรภูมิการสู้รบ ในภูมิภาคโดเนตสก์ประเทศยูเครน แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้รายงานว่าการสู้รบกันในพื้นที่หมู่บ้านใกล้ๆเมืองพ็อกครอฟสกี้นั้นยังคงดำเนินต่อไปกองทัพรัสเซียได้เข้าทำการโจมตีเข้าใส่ฐานของทหารยูเครนหลายครั้ง และในพื้นที่ทางทิศตะวันตกของเมืองบักมุตนั้นทหารรัสเซียยังคงมีความพยายามที่จะขยายกำลังพลไปในหลายทิศทางแต่ว่า กองทัพยูเครนยังคงสามารถต้านทานเอาไว้ได้ ก่อนหน้านี้มีรายงานว่า บางหมู่บ้านนั้นทางรัสเซียสามารถยกกำลังพลเข้าไปและตรึงกำลังพลเอาไว้ได้การสู้รบกันยังคงดำเนินต่อไป แหล่งข่าวทางทหารของยูเครนได้เปิดเผยคลิปภาพ การเปิดฉากดวลรถถังกันเรียกได้ว่า ควันคลุ้งใต้สะพานเลยทีเดียวครับเป็นการเปิดศึกใต้สะพานเป็นสะพานรถไฟ ในสมรภูมิการสู้รบพ็อกสรอฟ ภูมิภาคโดเนตประเทศยูเครน ทหารยูเครนได้ดวลรถเกราะกับทหารรัสเซียครับ รถเกราะของทหารรัสเซียจอดอยู่ใต้สะพานรถไฟแห่งหนึ่งในพ็อกสรอฟ หลังจากนั้นเมื่อทหารยูเครนได้ใช้โดรนบินสำรวจสอดแนม ทหารยูเครนก็ส่งรถถังวิ่งเข้าไปเปิดฉากยิงโจมตีเข้าใส่แบบนี้เลยครับ จะสังเกตเห็นได้ว่าทหารฝ่ายรัสเซียก็มีจำนวนหลายนายครับ หลังจากที่ทหารรัสเซียถูกทหารยูเครนเข้าทำการโจมตีทหารรัสเซียกลุ่มนี้จึงได้มีการกระจัดกระจาย ขยายกำลังพลออกไปอยู่ตามสุมทุมพุ่มไม้อยู่ตามพื้นถนน และอยู่ใต้สะพานรถไฟ ตามการรายงานด้วยคลิปภาพจากโดรนของทหารยูเครนจะสังเกตเห็นได้ว่าทหารรัสเซียจำนวนหนึ่งก็มีการสูญเสียกำลังพลไปครับ ความพยายามของกองทัพรัสเซียเวลานี้คือการส่งกำลังพลเข้าไปเติมกำลังพลเข้าไป เพื่อที่จะทำการพิชิตเป้าหมายให้สำเร็จตามคำสั่งของผู้บังคับบัญชา ตามการรายงานผลการสู้รบโดยกองทัพยูเครนที่มีการรายงานประจำวัน ได้รายงานว่าตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ ปี สองพันยี่สิบสอง จนถึงเช้าวันนี้ สอง กันยายน สองพันยี่สิบสี่ ฝ่ายทหารรัสเซียกองทัพรัสเซียนั้นสูญเสียกำลังพลไปแล้วกว่า หกแสนหนึ่งหมื่นเจ็ดพันหกร้อย นาย เสียกำลังพลไปเมื่อวานนี้ หนึ่งพันสามร้อย นาย สองวันก่อนหน้านี้กองทัพยูเครนรายงานว่าฝ่ายกองทัพรัสเซียสูญเสียกำลังพลไปวันละ หนึ่งพันสามร้อยหกสิบ นาย หนึ่งพันสามร้อยห้าสิบ นาย วันนี้ หนึ่งพันสามร้อย นาย นั่นเป็นการรายงานจากกองทัพยูเครนครับ มีการจดบันทึกผลการสู้รบในแต่ละวันแต่ละวัน รถถังยานเกราะ ยานยนต์ทางทหารของกองทัพรัสเซียสูญเสียไปเท่าไหร่ก็มีการรายงานประจำวันครับ สวัสดีครับ